อ่าโอเค ต่อมานะครับเป็น quest อ่า Bee Bear เป็น quest ที่สี่นะครับ quest ที่สี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดรับเลยแล้วกันนะ อ่ามาแล้วครับ quest ที่สี่ quest ที่สี่นะครับ ชื่ออ่า Festive อะไรอ่ะ Fun Fun เรสเฟน Fundraising อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะอ่ะอ่านผิดขออภัย เริ่มแรกนะครับ quest แรกเขาให้เก็บ white pollen นะครับหนึ่งหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็เก็บ red pollen หนึ่งแสนนะครับ แล้วก็เก็บห้าสิบ honey token นะฮะ แล้วก็ moon charm สิบอัน อ่ะมืดพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปหา อ่า หิ่งห้อยกันก่อนนะกัน เพื่อเก็บ moon charm หิ่งห้อยหิ่งห้อย หิ่งห้อยอยู่ไซ อ่ะหิ่งห้อยอยู่นี่นะครับ เก็บ moon charm ยี่สิบอันนะครับ หนึ่งอัน หรือวิธีที่เร็วเลยนะครับ เร็วเลยก็คือปลูกต้นไม้ตอนกลางคืนนี่แหละ โบ๊ะเข้าไป เห็นปะมันก็จะเป็นต้น moon charm แบบนี้ครับ อ่ะ แต่เวลาแตกเนี่ย มันก็จะเป็น moon charm หลายๆอันเนี่ยแบบนี้ สิบอันนี่ easy เลย แค่สิบอันนะครับ มู <laughs> แล้วก็ได้ honey token ด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้ honey token ด้วย moon charm เสร็จนะครับ honey token ไม่เสร็จนะฮะ นี่ honey token มันได้จากการ ยิง precise อยู่แล้วอะเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ มู <laughs> แต่เราต้องยืนให้พี่ไอ ให้มันยิงนะครับ อ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันที่ต่อจากเก็บ moon charm เนี่ยก็คือ เอ่อมียี่สิบ moon charm นะครับ เก็บสิบแต่เราต้องมียี่สิบนะ ถึงจะผ่าน quest นะครับผมเนาะ แล้วต่อมาก็คือเอ่อเปิดใช้นะครับ เปิด เปิดใช้งานตัว เอ่อของ Black Bear นะครับ พวงหรีดของ Black Bear นะครับสองครั้ง อันนี้ต้องมีการรอเวลานะ อันนี้ต้องรอเวลา อ่ะ กดใช้ไป โบ๊ะ กดใช้ไปแล้วนะครับ เนี่ยเห็นปะมันก็จะมีตัวโทเค็นตัวนี้นะครับ ได้ honey อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ขึ้นมาว่ะ เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าได้ honey แล้วกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอกดอีกครั้งภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ รออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็คือ purchase เอ่อ one offer เอ่อ Bee Bear catalog นะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ ครับหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรา เลือกที่มันราคาถูกๆกันแล้วกันนะฮะ ถูกๆก็คือใช้ Snowflake ซื้อนี่แหละถูก นี่ไงเห็นปะสิบ Snowflake นะครับ ซื้อตัว Royal Jelly นะครับ เพราะมันเป็น quest นี่ ถูกไหม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอกดตัว Admire ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ใน สามสิบ นาทีข้างหน้านะครับ โอเค อ่าโอเค Festive Fundraising นะครับผมเนาะก็คือ quest ที่สี่นะ ก็ของพี่เนี่ยมันเหลือแค่ เอ่อเช็คตัว พวงหรีดนี่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็กดไปเลย เพื่อที่จะได้ส่ง quest เร็วๆ อ่ะโอเค ส่ง quest ครับ เยี่ยม อ่าโอเค quest ที่สี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ quest ที่สี่เนี่ยก็จะได้ตัว preset มาด้วยนะ ก็จะมี เอ่อห้า micro convert นะครับเอ่อหนึ่ง glitter neon berry หนึ่งครับ gingerbread bear หนึ่งแล้วก็เอ่อหนึ่ง preset เนี่ยครับ preset ก็คือตัว กล่องของขวัญ ตัวนี้นะครับ preset นะครับก็เอ่อเมื่อกี้เราได้จาก quest ที่เท่าไหร่วะ quest ที่สองป่ะสอง สองแล้วก็สี่เนาะจำไม่ได้แหละ อ่ะโอเค quest ที่สี่จบ